จากกรณีคลิปที่เป็นไวรัลนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลนะครับรวบหนุ่มจีนหื่นนะครับลวงนักศึกษาไทยนะครับจากแอปหาคู่มาละเมิดทางเพศนะครับทั้งยังแอบถ่ายคลิปและขู่จะเผยแพร่หลังจากใช้นกต่อนะครับในการล่อคนร้ายแล้วยังทำตามความต้องการของหนุ่มจีนหื่นนะครับที่ต้องการผู้ชายหนึ่งคนสวมชุดคอสเพลย์นักมวยปล้ำนะครับร่วมในการ swinging ครั้งนี้โดยทางทีมสืบนครบาลนะครับจึงได้เลือกผู้กองพารานะครับเป็นผู้รับบทหนุ่มมวยปล้ำนะครับและทำตามแผนนะครับจนสามารถจับกุมหนุ่มจีนคนนี้ได้ล่าสุดนะครับผู้กองพาราได้เปิดใจถึงตอนที่หาคนใส่ชุดมวยปล้ำคือว่าในตอนนั้นเนี่ยทีมก็หารือกันและโหวตกันว่าใครจะเป็นคนใส่ชุดสุดท้ายหวยก็มาตกเป็นผู้กองพาราเพราะทุกคนเห็นว่าทั้งรูปร่างรวมถึงบุคลิกภายนอกดูเหมือนนักมวยปล้ำโรคจิตซึ่งใกล้เคียงกับสิ่งที่ผู้ต้องหาต้องการมากที่สุดและผู้กองพารานะครับก็ยังได้บอกอีกว่าตอนนั้นเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าต้องการช่วยผู้เสียหายให้เร็วที่สุดและป้องกันไม่ให้มีเหยื่อเกิดเพิ่มขึ้นอีกจึงยอมใส่ชุดมวยปล้ำส่วนผลงานของผู้กองพารานะครับก็ไม่ธรรมดานะครับเคยจับกุมไมค์วรันพัฒน์นะครับเน็ตไอดอลหลอกลงทุนร่วมจับกุมรองผอ.โรงเรียนนะครับเป็นหัวหน้าแก๊งส่งค้ายาส่งเกย์ลวงหมอมามีเพศสัมพันธ์และร่วมจับกุมสองยากูซ่าอุ้มซ้อมข้ามคืนนะครับก่อนบังคับให้กินอุนจิ